สวัสดีครับ สบายดีค่ะ เดี๋ยวพอกันที่ตลาดเด้อ
ทุกคนเฮาก็มาเที่ยวตลาดกันคือเก่าคือเดิม ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตบาดนี้ พากันหาย่างเลาะเบิ่งเสื้อผ้า เลาะเบิ่งข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเด้อ ว่ามีหลายปานใดพู้นน้องต้อยกับน้องอาเหมอพากันย่างจับมือถือแขนกันเนาะ ไปเด้อทุกคนเด้อไปไปไป ไปย่างเลาะกัน สะแพะก็สิมาพากย์เสียงเอาได้ทุกคนเอ้ยเนื่องจากว่า ตอนเราไปถ่ายเสียงเพลงมันดังหลายเนาะและอีกอย่างก็ รบกวนคนอื่นเขาสาธารณะสะแพะก็บ่ค่อยกล้าเว้าปานใดเนาะทุกคนไปไปไป ไปเบิ่งตลาดเนี่ยเดี๋ยวสิมาซื้อยาสีฟันกันได้บัดนี้ เอ้ยยาสีฟันเป็นตาซื้อแท้เบิ่งไปถามเบิ่งราคาก่อนว่าหลายปาน
เมื่อเอาไหม ชอบสีอะไรเลือกเอาอันละกี่บาทจ๊ะ อันละสิบห้าค่ะ อันละสิบห้าจ้าเลือก อายุกี่ขวบแล้วครับอาเมื่อกี่ขวบครับ นี่ลูกเล่นดูซิอะไร เรียกอะไรเนี่ย สี่ขวบแล้วครับสี่ขวบครึ่งแล้วครับ เมื่อจะเอาอันไหน นี่ไงมันจะนุ่มๆนะ เอาสีอะไรครับเอาไปเฟื่อเฮียก้าด้วย นี่เนาะทุกคนหนูหน่อยคายน่ารักเอาเถอะ โอ้สีฟ้ากับสีส้มโอ้เอาจ่ายเงินเลยครับ เดี๋ยวนะพี่แพรขอดูก่อนไม่มีเงินหรือเปล่าล่ะ สามสิบหรอคะโอ้เก่งจังเลยสามสิบค่ะ นี่นะจ๊ะหนูน้อยขายของสามสิบจ้าใส่ถุงให้หน่อยค่ะพี่เขาใส่ถุงให้ไหมได้ไหมไอ้ อ่ะมือยื่นให้พี่เขาเลยให้พี่เขาใส่ถุงให้ครับอ่า อ่าอันนี้ยี่สิบบาทนี่เห็นไหมเลขสองกับเลขศูนย์
มาทุกคนเราก็มาย่างเบิ่งของกินกันต่อเนื่องบัดนี้ว่าสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิไปย่างเบิ่งของกินเลยของกินก็หลากหลายแท้ๆหลายคือเก่าคือเดิมเนาะ คนน่ะโอ้ ส่วนน้องอาเหมอนี่บ่ต้องถามถึงเด้อทุกคนเด้อ เห็นอิหยังเพิ่นก็อยากไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลย ขนาดกินข้าวตื่นนอนมาก็ให้กินอาหารว่างนะทุกคน ตื่นนอนก็ให้กินอาหารว่างตื่นย่างตลาดนี่ยังอยากกินหั้นอยากกินนี่ตามประสาเด็กน้อยเนาะทุกคนเห็นของกินหลายเพิ่นก็อยาก นี่น้ำอันนี้ก็แซ่บเด้ทุกคนเก๊กฮวยแก้วละยี่สิบบาทสะแพก็ซื้อเนาะ กับข้าวกับข้าวจ้าเนี่ย หลากหลายเมนูให้เลือกเนาะสามารถพากันไปย่างซื้อกันได้เนาะทุกคน ว่าสิกินหยังแหน่อยากกินหยังเนาะ นี่แหละเฮาก็พากันย่างไป มื้อนั้นน้องอาเมอเพิ่นก็เอาอันนั้นกระเพาะปลาเนาะทุกคนเนาะ กินลูกชิ้นแล้วก็ ซื้ออันนั้นโดนัทมาฝากเฮียกะนำเนาะทุกคนเนี่ย มีข้าวห่อละห้าบาทสิบบาทก็ว่ากันไปเนาะ เนี่ย แถวของทวีวัฒนะเนาะทุกคนเนาะ มีแต่อาหารแซ่บๆนี่ขนมทุกชิ้นยี่สิบบาท เค้กเนาะ นี่ทุกคนต่อไปก็เป็นด่านพัด มีต่างๆหรือว่าอาหารแกงเนาะ โอ้ย เลี้ยวหลังขนาดทุกคนนี่เวลาในตอนนี้เพิ่นคือบ่อยากย่างกับน้องต้อยเพิ่นอยากจับมือสะแพเนาะ เพิ่นก็แนมหน้าแนมหลังอยู่ทุกคนเออเพิ่นแนมหลังอยู่อยากให้สะแพจับมือเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ สะแพก็เลยว่าบ่เป็นหยังสะแพสิย่างนำก้นเนาะย่างตามหลัง อ่าเนี่ยอันนี้ทุกคนเห็นบ่เพิ่นหิวเนาะเพิ่นหิวของกินเพิ่นได้บ่ยอมให้ผู้ใดถือให้ได้ทุกคนเป็นอันนั้น อิหยัง กระเพาะปลาเนาะทุกคนเนาะเพิ่นซื้อกระเพาะปลาเห็นกระเพาะปลาเพิ่นก็อยากเพิ่นก็ซื้อ ก็ได้ซื้อให้เพิ่นเพราะว่าเพิ่นมักกินเนาะเพิ่นว่าแซ่บหลายเพิ่นว่าเนี่ยก็มา นี่นะคะขนมปังนึ่ง อ่าสิบแถมหนึ่งเนาะ ก็ว่ากันไปเนี่ยก็เป็นไก่ทอดเนาะ ไก่ทอดหมูทอดก็ว่ากันไปหลายอย่างนะทุกคนเนี่ย ไก่ทอดหมูทอดเนี่ย มีแต่หลากหลายอาหารเนาะนะ ก็มีอันนี้นำ สะแพก็ย่างไวโพดเนาะทุกคนเพราะว่าต้องย่างนำน้องเนาะ นี่ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อถ้าว่า เอฟ ซี ลายตาก็ได้ เยี่ยมชมตลาด <laughs> เห็นของหวานแล้วก็อยากทุกคนแต่ก็บ่กินหลายดอกเนาะ เบาหวานสิขึ้นเบิดเลย เบิ่งพุ่นเนาะทุกคนนี่ว่าสิซื้อซูชิมาฝากออดกะก็ได้บ่ได้ซื้อเพราะว่า อันนั้น <laughs> เดี๋ยวพี่แพรจะเอาน้องขึ้นแล้วครับเนี่ย เนาะทุกคนเนาะนี่มาขนมวางวางหันนี่ว่าสิซื้อ มาฝากน้องออดกะพอดีกะพอดีซื้ออย่างอื่นฝากเพิ่นเนาะ โอ้ยเมนูหลากหลายเมนูคือเก่าคือเดิมเอ้ยทุกคนเอ้ยพุ่นนะ ซ้ำสิกินแซ่บๆยั่วๆเลยพุ่นนะมาเมนูไก่อีกโอ้ย โตละเจ็ดสิบแปดสิบนี่แหละสะเพอยากกินไส้กรอกนี่แหละทุก นี่ทุกคนไส้กรอกก็อยากกินอยากกินนะว่าสั่นได้แต่ก็โอ้ยอดเอาทุกคนมันอ้วน <laughs> ช่วงนี้น้ำหนักสะเพแห้งขึ้นเนาะทุกคนเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยที่บ่ให้ได้เห็นหน้าเห็นตาโอ้ยมาเป็นลูกชุบเนาะน้องอามือก็อยากแต่สะเพก็บ่ซื้อให้ทุกคนเนาะเพราะว่ามันมันหวาน มันหลายเกินนะนะทุกคนเนาะเพราะว่าอีกอย่างขนมในตู้เย็นก็ยังมีนิดนึงแล้วสะเพก็ให้เพิ่นกินโดนัทแต่เนาะเพราะว่า สัญญากับเพิ่นไว้ว่าสิให้เพิ่นกินโดนัทนะนะทุกคนเนาะนี่มาพาเพิ่นมาเลือกโดนัทนะทุกคน เพราะว่าสิซื้อโดนัทให้เพิ่นลูกซุปก็ ก็เลยบ่เอาหั้นนะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็ซื้อโดนัทไปแล้วก็ไปฝากเฮียกานำเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นก็ซื้อไป อีกอันมันก็เอาไปฝากเฮียกานำ อย่างละสองชิ้นเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นก็เอาไปฝากอ้ายเพิ่น มีความห่วงหากันขนาดได้ทุกคน ผู้หนึ่งไปตลาดผู้หนึ่งบ่ได้ไปนี่มันก็ยังแบบว่าอ่ะ คอยเป็นห่วงเป็นใยกันเนาะ น่ารักขนาดทุกคนน้องสะแพนี่ นี่เนาะ เอากูสิซื้อมันก็สีเอาตัวนั้นตัวนี้ ตามภาษาเพิ่นนี่ก็มาไข่ปิ้งทุกคนเอ้ย สะแพก็มักกินไข่ปิ้งไข่ ไข่ปิ้งมักกินอยู่แต่ไข่ลูกบ่ค่อยกินเนาะทุกคน เนี่ย ก็มาขาหมูแวบๆแวบๆก็มาไก่ย่าง โอ้ยสะแพก็ ต้องขอโทษขออภัยเนาะทุกคน สต็อปกล้องไว้แล้วก็ไปถ่ายบ่อนอื่นหั้นนะ ก็เลยแบบมันก็เลยแบบว่าวับแวบไปแวบมาเนาะ นี่ทุกคนนี่แหละสะแพเห็นแล้วก็น้ำลายไหลเนาะ ถามน้อง น้องอำเมื่อเพิ่นก็ว่าโอ้ยเพิ่นว่ามันคือเป็นดิบๆเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็สงสัยนะทุกคนเนี่ย อุ้ยเมนูโปรดของผู้ใหญ่เลยนะทุกคน ยำปูม้า กุ้งแช่น้ำปลา เนาะไปที่ได้นะทุกคนเนี่ยก็มาซูชิ ซูชิก็ชิ้นละสิบบาท สิบชิ้นฟรีหนึ่งเนาะทุกคน หลากหลายเว้าแล้วก็หลายอีหลีทุกคนเอ้ยของกินก็หลายขนาดเลย ย่างบ่หวั่นบ่ไหวเนาะ ส่ำสิกินส่ำสิเลือกซื้อเลือกกินทุกคนเอ้ยขอแต่เตรียมเงินไปได้หลายเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย ซูชิแท้ นี่เนาะทุกคนเนี่ยเนี่ยแล้วก็มาข้าวหนมกล่องละยี่สิบบาทสามกล่องห้าสิบบาทเนาะทุกคน เป็นตาแซ่บได้ขนมร้านเพิ่นนี่แต่สะแพซื้อขนมแล้วก็สะแพก็เลยแบบ บ่ซื้อเนาะอีกอย่างก็บ่อยากให้น้องกินหลายนะทุกคนสะแพก็บ่ค่อยอยากกินปานใดเพราะว่า คือเห็นน่ะทุกคนมีหลายกินหลายเนาะมีน้อยกินน้อยกินไปแล้วก็ ลำบากอีกที่ต้องมา ควบคุมน้ำหนักอีกเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยหักห้ามใจแหน่จักหน่อย อ่าถ้าผู้ใด ต้องการของกินเด้อเนาะทุกคนตลาดเวิลด์มาร์เก็ตตอบโจทย์เราทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นอาหารทะเล อ่า <laughs> บ่ว่าจะเป็นอาหารทะเลบ่ว่าจะเป็นอาหาร สุกแล้วหรืออ่า แบบใดก็มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะทุกคนเนาะ มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนับแต่ผลไม้หลากไม้ยันอาหารแห้งยันอาหารหวานอาหารคาวอาหารสด ยันอาหารสำเร็จรูปเนาะทุกคนไปได้เด้อที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตเนาะทุกคนเนาะ นี่เลยจ้าไปได้เลยไปได้เลย ตอนนี้สะแพก็กำลังสิย่างไปซื้ออันนั้นนะทุกคน นี่เนาะทุกคน ไปได้เลยจ้า ไปแวะชมแวะชิมนะ เฮาก็สิออกแล้ว วันนี้ก็สิเมือบ้านแล้วทุกคนเอ้ยเนาะ ไปแล้วเด้อ บัดนี้สิกลับบ้านกลับซองแล้วเด้อบัดนี้ อ่ะ อยากกะถ่ายให้เบิ่ง รถก็หลายขนาดทุกคนเนาะ อ๋อ รถก็หลายขนาด แต่ยามมื้อเล่น ยามตอนเย็นๆค่ำๆก็สิมีแบบว่านักร้องร้องเพลงเพราะๆให้นี่เนาะทุกคน เพิ่นก็เตรียมโต๊ะเตรียมตั่งร้องเพลงเพราะๆ ไปนั่งชิลๆเนาะ ชมวิวกันไปก็ว่ากันไปเด้อจ้าเด้อ ไปเลยเด้อ ชมวิวเนาะ ม่วนๆก็ว่ากันไป ไปแล้ว สบายดี บ๊ายบายจ้า